เช้านี้อากาศดีมากๆค่ะ หมอกลงเต็มโรงเรือนเลยค่ะ แล้วก็อากาศค่อนข้างหนาวค่ะ หลังจากที่เราทำการปลูกน้องไปสักพักหนึ่งแล้ว เราควรเปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางได้ตอนไหนหรอคะ สวัสดีค่ะ พบกับหวานในช่อง Wanverr Channel กันค่ะ ในวันนี้ค่ะ หวานอยากจะชวนทุกท่านมาอยู่เป็นเพื่อนกัน เพราะว่าหวานจะทำการเปลี่ยนกระถางน้องแมมมิลาเรียค่ะ เนื่องจากเราปลูกไปประมาณ 1 ปีแล้วนะคะ สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากให้น้องได้เติบโตเร็วขึ้น ได้ดินใหม่ ได้กระถางที่ใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาได้ขยายตัวค่ะ รากเขาก็จะได้มีเยอะขึ้นนะคะ หาอาหารให้เลี้ยงน้องได้อย่างเต็มที่ค่ะ วันนี้หวานก็เลยอยากจะชวนทุกท่านมาเปลี่ยนกระถางกันค่ะ น้องแมมมิลาเรียตอนนี้นะคะกำลังออกดอกสวยงามเลยค่ะ เราจะทำการเปลี่ยนกระถางไปด้วย เพื่อให้น้องออกดอกได้ดีขึ้นนะคะ โตเต็มที่มากขึ้นค่ะ เราควรทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางได้ตอนไหน ก็คือให้เราสังเกตว่าหลังจากที่เราปลูกไปประมาณ 1 ปีแล้วนะคะ สักพักใหญ่ ๆ เลย แล้วสังเกตว่าพอเรารดน้ำไปเรื่อยๆนะคะ ดินเขาก็จะค่อยๆ ออกจากกระถาง ออกจากก้นกระถางไป คราวนี้ค่ะ ดินก็จะเหลือประมาณนี้ของกระถางนะคะ จากปากกระถาง ดินจะมีแค่ประมาณนี้ค่ะ คราวนี้นะคะเราก็สามารถเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาได้เลย แต่ถ้าเป็นต้นไม้ไซส์นี้ค่ะ เราสามารถใช้กระถางไซส์เดิมได้ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่ไซส์ใหญ่รู้สึกว่าแน่นคับกระถางแล้ว เราก็ทำการเปลี่ยนดินใหม่ แล้วก็ up size กระถางเพิ่มให้เขาค่ะ เขาก็จะได้ขยายตัวได้ดีขึ้นค่ะ คราวนี้ก็มาถึงเวลาที่เราต้องเลือกกระถางกันแล้วค่ะ ว่าเราควรจะเปลี่ยนต้นไหนดี ค่ะ ต้นที่หวานจะเปลี่ยนนะคะ ก็ควรจะเติมดินหรือเปลี่ยนกระถางก็รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดินยุบไปเยอะมากเลยค่ะ หลังจากที่เราปลูกไปสักปีหนึ่งนะคะ เราก็มาเช็คว่าดินยุบไปไหมนะคะ หรือว่า กระถางดูหลวมไปหรือเปล่า เราก็ทำการเปลี่ยนดินให้เขาค่ะ อุปกรณ์สำหรับปลูกค่ะ ดินปลูก ที่ผสมหินภูเขาไฟนะคะ เพอร์ไลท์ แล้วก็มะพร้าวสับค่ะ แล้วหวานก็ใส่ซาเกิลจีกันแมลงไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมามะพร้าวสับเล็กไว้รองก้นกระถางค่ะ แล้วก็กระถาง หินโรยหน้าค่ะ จากนั้นก็เป็นต้นไม้ของเราทั้งหมดในวันนี้ที่เราจะนำมาเปลี่ยนดินกันค่ะ คราวนี้เรามาเอาหินและดินเก่าออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเทออกให้หมดเลย น้องก็จะอยู่ในสภาพที่เปลือยรากแบบนี้ค่ะ เอาหินกับดินออกเรียบร้อยค่ะ พักน้องไว้ก่อน หลังจากนำน้องออกจากกระถางแล้ว เราพักน้องไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ ได้เวลาปลูกน้องใหม่กันแล้วค่ะ กระถางที่หวานเลือกใช้ในวันนี้นะคะ เป็นกระถางสีขาว 4 นิ้วค่ะ เรามาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ ใส่มะพร้าวสับรองก้นกระถางไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนการปลูกค่ะ นำดินใส่กระถาง ทำน้องแมมก่อนนะคะ ค่อยๆเอามือประคองต้นไม้ แล้วก็ทำเป็นหลุมแบบนี้นะคะ เติมดินลงไปได้เลยค่ะ ใส่ดินลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการใส่หินโรยหน้าเพื่อประคองต้นไม้ แล้วก็ช่วยการไหล ชะลอความเร็วของน้ำเวลาที่เรารดน้ำด้วยนะคะ ช่วยเก็บรักษาความชื้นของหน้าดินด้วยค่ะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้ก็มาถึงการบอกชื่อของน้องแมมกันแล้วค่ะ ต้นนี้ แมมขนนกเหลือง ต่อมาค่ะ แมมขนนกขาวดอกชมพูค่ะ สวยงามมากกลมกลมดิกเลยค่ะ ถัดมาเป็นแมมดูไวค่ะ ดูไวนะคะ คามิเน่ขาวค่ะ ต้นนี้ แมมขนนกเมียวโจค่ะ แมมเมียวโจหรือว่าแมมขนนกเปียกนั่นเองนะคะ สภาพก็จะเหมือนเปียกตลอดเวลาค่ะ แมมคามิเน่สีส้มค่ะ ยังไม่แดงนะคะ คามิเน่ส้มค่ะ ต่อมาเป็นแมมขนนกดอกชมพูค่ะ เป็นหนามเวียนนะคะ เป็นแมมขนนกญี่ปุ่นค่ะ หนามเวียน ต้นนี้ แมมคามิเน่เหลืองค่ะ ส่วนต้นนี้คือแมมอิรุสมุค่ะ แมมอิรุสมุหรือว่าปุยหิมะนะคะ ลักษณะก็จะเป็นปุยหิมะอยู่รอบๆต้นแบบนี้ค่ะ ยิ่งเขาโตขึ้น ปุยหิมะก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ ท่วมต้นเลยค่ะ นี่เป็นเลาอ้ายค่ะ แมมเลาอ้ายนะคะ เป็นสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้ค่ะ เวลาปลูกก็จะเจ็บนิดนึงนะคะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางน้องแมมมิลาเลีย ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เราอยู่ด้วยกันค่ะ แล้วก็ช่วยกันเปลี่ยนกระถางน้องแมมนะคะ เขาจะได้เติบโตขึ้นอย่างสวยงามค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่ามีความคิดเห็นเพิ่มเติม สามารถเขียนความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหวานก็จะมาตอบแล้วก็มาคุยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะอ้อและถ้าท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจน้องแมมมิลาเลีย หวานได้ทำการลงขายในแอป Shopee เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว ท่านก็สามารถกดลิงก์ที่หวานให้มานะคะ ใต้คลิปนี้ แล้วลิงก์ก็จะไปยิงที่ตัวแอปได้เลยค่ะ ก็สามารถไปเลือกชมแมมมิลาเลีย ซึ่งหวานก็จะคอยอัปเดตให้อยู่ตลอดนะคะ ก็ไปช็อปกันนะคะ